อันนี้ 4 วันแล้วก็เขย่าอย่างนี้ทุกวันนะคะ จะเก็บไว้ เริ่มใส่ต้นไม้ไปแล้วบ้างนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำฮอร์โมนนมสดแล้วก็ฮอร์โมนไข่นะคะ ฮอร์โมนนมสดไข่เอาไว้รวมกันเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นนมเปรี้ยวนะคะ คือเขาจะมีแลคโตบาซิลลัสเนี่ยค่ะ 200 ล้านเลยนะคะ 20 billion นะคะ ก็คือ 200 ล้านตัวนะคะ ก็จะมีไข่2ฟอง มีนมอัลมอนด์นะคะ ใช้นมอัลมอนด์นะคะ แล้วก็นมสดนะคะ แล้วก็มีน้ำตาล แล้วก็น้ำตาลนะคะ เราจะใช้น้ำตาลทรายอ้อยนะคะ น้ำตาลอ้อยนะคะ แล้วเราก็จะมีขวดเปล่าเอาไว้ใส่นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มที่ใส่นมสดกันเลยค่ะ อันนี้เราก็กะเอานะคะ อย่างละ1ถ้วยนะคะ นมสด1ถ้วยนิดๆนะคะ นมอัลมอนด์สักประมาณครึ่งถ้วยนะคะ นมอัลมอนด์นะคะ เพิ่มแคลเซียมนะคะ แล้วก็นมเปรี้ยวนะคะ นมเปรี้ยวที่สวีเดนหาซื้อได้ประมาณนี้นะคะ ประมาณครึ่งนี้นะคะ อันนี้เราจะเอาไว้กินนะคะ แล้วก็ไข่นะคะ ใส่ไปเลย2ฟองใส่เปลือกลงไปด้วยนะคะ เอาเปลือกลงไปด้วย เพิ่มแคลเซียมแล้วก็น้ำตาลอ้อยนะคะ น้ำตาลอ้อยก็ประมาณ2ช้อนโต๊ะนะคะกะไปนะคะ เนี่ยค่ะ ใส่น้ำตาลอ้อย2ช้อนโต๊ะไปแล้วนะคะ แล้วเราก็นี่นะคะ เราก็คนส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ อันนี้จะเป็นฮอร์โมนเร่งใบเร่งดอกนะคะ แล้วเราก็ใส่ขวดได้เลย นี่ค่ะประมาณนี้นะคะ แล้วก็จะเขย่านะคะ ทุกวันนะคะ แล้วเราก็จะเขาเรียกอะไร เราจะทิ้งไว้ในร่มนะคะ เอาไว้ในร่มสักประมาณ 3-4 วันนะคะ หรือว่าประมาณอาทิตย์หนึ่งนะคะ แล้วแต่เลย แล้วก็ปิดฝา ปิดฝาหลวมๆแบบนี้นะคะ ปิดฝาแค่แบบหลวมๆนะคะ ประมาณหลวมๆให้อากาศเขาออกเนาะ เดี๋ยวมันจะระเบิดนะคะ เพราะว่ามันจะเป็นแก๊ส นะคะ เดี๋ยวเราไปเก็บไว้ในที่ร่มเลยค่ะ จากนั้นเราก็จะเอาไปผสมน้ำนะคะ ฉีดต้นไม้รดต้นไม้นะคะ เพราะว่าอันนี้เร่งดอกเร่งใบนะคะ เร่งการเจริญเติบโตของพืชผักของเรานะคะ นี่เราจะใช้แค่นี้เลยของเรา เราจะใช้ทั้งนมสดทั้งนมอัลมอนด์เลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะดีมากเลย เพราะว่ามันมีตั้งแลคโตบาซิลัสตั้ง 20 billion ก็คือ 200 ล้านตัวเลย ดีมากเนี่ย ขวดแบบนี้นะคะ หาซื้อในอีก้านะคะ ถ้าที่สวีเดนนะคะ มีขายที่อีก้านะ รู้สึกว่าแพ็คละ18 โครน อันเนี้ย 18 โครนมี 4 อัน เนี่ย อันนี้ก็ครบประมาณ 4 วันแล้วนะคะ อันนี้ 4 วันแล้วก็เขย่าอย่างนี้ทุกวันนะคะ จะเก็บไว้เป็นอาทิตย์เป็นเดือนก็ได้นะคะ ก็คือ แต่เราก็เริ่มใส่แล้วเนาะ เริ่มใส่ต้นไม้แล้วนะคะ นี่ เริ่มใส่ต้นไม้ไปแล้วบ้างนะคะ อันนี้ใส่แถวที่บ้านต้นไม้ที่บ้านนะคะ นี่นะคะ ต้นไม้ ต้นนี้ต้นพริกนะคะ ที่เราปลูกไว้ในบ้านเนาะ เพราะว่าข้างนอกเริ่มหนาวแล้วนะคะ ก็จะมีต้นมะกรูด อันนี้มะกรูดที่เราปลูกแซมๆกันไปนะคะ ต้นกล้วย นี่สูงใหญ่โตเลย ต้นกล้วยของเรานะคะ นี่กำลังแบบแตกใบแตกหน่อออกมาอย่างสวยงาม ต้นนี้สูงมากนะคะ พริกก็เริ่มเป็นลูก อันนี้เราเพิ่งทำได้ 2 วันเองนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไปลดก่อนนะคะ นี่สักประมาณ 1 ช้อนนะคะ 1 ช้อนโต๊ะเนาะ นิดเดียว แล้วเราก็จะผสมน้ำเย็น เราหากระบอกฉีดไม่เจอแล้วเราก็ราดรดเลย อันนี้เรารดน้ำไปบ้างแล้วนะคะ แล้วเราก็รดไปเลยเนี่ย หน่อเขาก็จะแบบแตกต้นกล้วยนะคะ อันนี้เข้าหน้าหนาวแล้วเนาะ ตัวก้านใหญ่ๆ สวิตชาร์ตหรือเปล่า สวิตชาร์ตหรือว่าแมงโก เนี่ย ก้านอวบๆ เดี๋ยวกลับบ้านค่อยเก็บ ยังไม่อยากกินตอนนี้ก่อน กระเทียมก็งามงาม กระเทียมเรา อันนี้เก็บไปเยอะแล้ว ทำผักกรอบ องุ่นยังอยู่จ้า ต้นองุ่น นี่เลยต้นองุ่นของเรา ปีหน้าเขาก็จะขึ้นมา นี้เราจะ เก็บไปทำผักกรอบนะคะ เก็บเคลไปทำผักกรอบ